EP นี้เราดิ มาแน่ ห้องนี้ไม่มีอะไร พูดจริงๆนะห้องนี้ไม่มีอะไร ไปเว้ย เชื่อด้วย ไม่เชื่อไม่เชื่อ เชื่อ เอาเถอะไปเถอะ แค่คนคนหนึ่งเอง แค่มีปืน กระบอกไป ปืนเดียว มีแค่ปืนเดียวเดียว แต่ปืนเนี่ย มันจะไม่ขี้ไหลออกตูดเลยมั้ง แค่ยิงยาสลบแค่นั้นเอง ถ้าหนีออกไปได้ก็จับคนใหม่ดิ มาจับแต่เราคนเดียว ย่องไป ไปยังไปยัง ไปแล้วแหละ ไม่ปิดประตูวะ เอามาก็มาวะ มาก็มาเว้ย โอ้ย ขชากขี้ไหลออกตูดเลย มันโกงอ่ะ โหดเกิน ชั้นกลางยังไปไม่ได้ มันพกไม่มีกระสุน ตายเงียบแน่ ที่อยู่นี่แน่ แน่ ชิป ทางนี้มันทางวนนี่ ใช่ปะ แล้วทำไมประตูมันเปิดวะ เฮ้ย ของฟรี ประตูอันนี้กุญแจนี้เอาไปเปิดชั้นไหนตรงไหนวะ ตรงนั้นไง ห้องฝั่งนู้นอะ ไปกัน ก็เตรียมไว้ ถึงกลาง ได้เลย ล่ะ ห้องนี้ไม่มีอะไร เนี่ยแก มันต้องมองดีๆ เรื่องจริงเดียวปล่อยไปเถอะ เดียวนะ เฮ้ยอโนมาลี ปล่อยข่อยเธอ บ่าวบ่อยากตาย บ่าวไม่อยากสู้เหล่ง อย่ามาสู้เหล่งเดี๋ยวจับสปิกเกิลบอลเลย ดู ไปแล้วแหละ เข้าไปฝั่งนี้ได้เลย เสียงเดินดังมาก เผื่อมันเห็น เมเปิล ตัวเราไม่มี เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อะไร เกิดอะไรขึ้นน่ะ เสียงมา แต่ตรงนี้มันยังไม่มีเลยอะ เสียงมันอยู่เหมือนอยู่แถวนั้น แต่ทำไมกล้องมันไม่มีเลยอะ เฮ้ย ไหนไหนไหน อยู่ไหนอะ มองไม่เห็น ไหนวะ เอาไหนวะดูให้ชัดเด้ ไหนไหน ไหน ไหน มันเฝ้าเหรอ เอ้ย ไอ้นี่นี่เฝ้าว่ะ คือไปไหนก็ต้องไปด้วยเหรอ อุ้ย บังหานี่ มันฉลาดอะมีความคิดเป็นของตัวเอง อ้าวชิปแล้ว ชิปแล้ว ช่วยเลยอย่างนี้ ไม่ใช่กุญแจนี้แล้วเป็นกุญแจไหน กุญแจไหนวะ จะบอกนะว่ากุญแจตรงบันไดชั้นกลางเนี่ย ตรงนี้แน่นอนเลย โอ้ยไงอะฝ่ายไหม ไม่เอาอะ ไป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  ไอ้จ้าจ้าไอ้ อุ้ย ตัวสั่นเลยเมื่อกี้ อุ้ย โอ้โห สะดุ้งหมดเลยอ่ะ เหมือนมันวิ่งมา แล้วก็ ตกใจอ่ะ คืออยู่ในห้องคนเดียวเลยประเด็นน่ะ ไหนวะ มันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ แต่เราอยู่ฝั่งนี้นี่ มันอยู่ฝั่งนู้นปะ มันอยู่ฝั่งนู้นเราอยู่ฝั่งนี้เหรอ ไม่ใช่เราอยู่ฝั่งนี้เราอยู่ฝั่งนี้ เราอยู่ฝั่งนี้ แต่มันไม่ได้อยู่นี่นะ ว่ามันกินยาล่องหนวะ หาไม่เจอจริงนะเนี่ย มันจะเสียง ตัวหาย ว่ามันไม่ได้อยู่นี่วะ อย่าบอกนะว่าเราอยู่นู่น มันก็อยู่นู่นกับเรา ไปแล้วแหละ ออกได้แล้วไป เฮ้ย ขอร้องล่ะ ให้ได้เล่นทีเถอะ ดูขาดิ อ๋อเราอยู่ตรงนู้น มันล่องหนเป็น Predator เลย เอาไงอะ มันดักอยู่อะเอาไงอะ โอ้ย มันดักอะ ว่าเราจะวิ่งอ้อมไปวะ แต่มันเสี่ยงนะมันดักอยู่นะ เอาไงก็เอาวะ เดินฝ่าแบบนี้แหละ เข้า ตูดโอ้ย อ้าวตรง ห้องนี้นะ มันไม่เห็นเราใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม โอ้โห สวย แล้ว มันไม่ไปเลยมันเฝ้าอยู่อ่ะ ผิด ตรงนี้จะพา ลงมาชั้นล่างได้แล้ว อ้าว สวย เกมน้อย อ้าว ไอ้ข่อยลงมาทำมาแสงอะไรล่ะ มันมีเซ็นเซอร์ ผีมันมีเซ็นเซอร์ มันมีเซ็นเซอร์ ผีมันมีเซนส์ของมัน มันรู้ว่าเราไปไหน เอ้ย มาสักทีดิ มาดิ ดักรอตรงนี้ จบ
สวัสดีครับ
ว่าแล้วว้าย
จาก คลินิกนะครับ
มุสนาดีเด็ก
เดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าประสบการณ์การใช้ตัว
ใครวะ
Pico Laser ที่คลินิกแล้วก็
ซุปเปอร์เลเซอร์
ตัว
ใคร